สวัสดีครับ เจอกันอีกแล้วกับพวกเรา Movie Empire นะครับ ผมบอล
และผมต้นนะครับ
วันนี้เราจะมาพูดถึงข่าวร้อนที่เพิ่งออกมาได้ไม่กี่วันนี้นะครับ เอ่อ The Rock ชื่ออะไรนะ The Rock ชื่อจริง
อ่าดเวนจอห์นสันนะ
เออจำชื่อจริงเขาไม่ได้ละ เรียกแต่ The Rock The Rock The Rock มาทั้งชีวิต
The Rock อย่างเดียว
อยู่ดีๆ เขาได้สัมภาษณ์ ให้กับสัมภาษณ์กับช่องรู้สึกจะเป็นช่อง Fox หรืออะไรเนี่ยแหละ
ฮะ
เออ ว่าเขาเบื่อและรำคาญ เขาเรียกว่า Woke culture หรือว่า cancel culture
โอ้โห
ขนาดไหน
แต่ว่าออกมาให้สัมภาษณ์ขนาดนี้มันต้องมีประเด็นก่อนหน้าสิที่ทำให้เขารำคาญ
ใช่ใช่คือหลักๆแล้วนะครับ เรื่องนี้ต้องย้อนความไปก่อนเลยเมื่อถึงสมัย สามสี่ ปีก่อน ตอนที่สมัยเลือกตั้ง คือ The Rock เนี่ยเขาถือว่าเขาได้แบบว่า represent ตัวเองออกมาอย่างชัดเจนเลยนะ แบบชี้ช่องเลยนะว่าเขาอยากให้ใครเป็นประธานาธิบดีคนต่อไปของสหรัฐอเมริกา
แบบออกมาเชียร์ชัดเจนเลยประกาศเลือกข้าง
เชียร์แบบ ตรงๆอ่ะ คือเขาถือคือต้องยอมรับว่าคนระดับ The Rock อ่ะเป็นคนที่แบบรายได้มหาศาลมากในฮอลลีวูดเป็นราดาเขาเรียกว่าเบอร์หนึ่งเบอร์สองอ่ะในในวงการฮอลลีวูดเลย
ฮะ
ทุกเสียงทุกการพูดของเขาอ่ะมันดังมาก
อ่ะมันมี power พูดอะไรคนก็ฟัง
ใช่ มันมีความสำคัญมาก และนั่นแหละครับ เมื่อตอนนั้นเขาได้ออกมาพูดว่า ผมคิดว่าโจไบเดนเออกับคามาลาแฮร์ริส
ฮะ
ก็ควรที่จะเป็นประธานาธิบดี แล้วก็รองประธานาธิบดี เออบอกงี้เลย ผมคิดว่าแบบเขามีหัวใจความเป็นผู้นำเขาแบบดีมาก เหมาะสองคนนี้แหละเหมาะที่จะเป็นประธานาธิบดีของเราคนต่อไป
ออกมาเชียร์สุดตัวเลยเนี่ย
เอามาเชียร์สุดตัว แล้วอย่างที่รู้กันว่าการเลือกตั้งของอเมริกา
ฮะ
ก็ใกล้เข้ามาอีกครั้ง
อ่ามันจะวนใหม่อีกรอบหนึ่งแล้ว
ก็เลยได้มีคนไปสัมภาษณ์ The Rock
ฮะ
ว่าคราวนี้ไม่ออกมาเชียร์แล้วเหรอ
อ่าเห็นเงียบ
เห็นเงียบๆเห็นเงียบๆเขาก็บอกว่าพูดประมาณว่าไม่แล้วล่ะ รอบเนี้ยเขาเขารู้แล้วว่าการที่เขาพูดออกไปรอบที่แล้วอ่ะมันสร้างความแตกแยกขนาดไหน
ๆอ่า
เออ
มันดูเลือกข้างชัดเจนอ่ะ
อ่ามันสร้างความแตกแยกขนาดไหน แล้วก็มันตอนเนี้ยถ้าคนที่จะรู้นะว่าเขาจะเลือกใครอ่ะก็คงจะมีแค่ตู้หยอดบัตร
ก็คือมีแค่
จากเขาแค่นั้น
เก็บไว้กับตัวเองดีกว่าเรื่องพวกนี้
ใช่ แล้วเขาก็พูดเลยว่าแบบในเขาเรียกว่าอินฟลูเอนเซอร์ระดับเขาอ่ะ
ฮะ
ควรที่จะเก็บเรื่องการเมืองไว้กับตัวเอง
อ่าอันนี้ผมผมเห็นด้วยกับเขานะรู้สึกว่าเพราะว่า influ มันมีอิทธิพลต่อกับแบบทำให้คนยังไงอะหันไปทางไหนตามที่เขาพูดได้เลยอะ
แต่ว่าไอ้คนสัมภาษณ์มันก็ยังแซะต่อไปอีกว่าเออแล้วคุณคิดยังไงบ้างกับสถานการณ์หรือ
อ่า
state อเมริกาตอนนี้
อ่า
สถานการณ์ตอนเนี้ยเออของอเมริกาเขาบอกเลยว่าเขาไม่พอใจมากๆ
ฮะ
เพราะว่าเขาเบื่อมากเกี่ยวกับพวก Woke culture หรือว่า cancel culture อันนี้อธิบายก่อนนะครับว่า Woke culture ก็อย่างที่รู้กันที่เราพูดหลายคลิปแล้ว
อ่า
ส่วน cancel cancel culture ก็คือ culture ที่มันมากับพวก Woke นั่นแหละครับ ที่แบบว่าเวลามีใครทำอะไรที่พวก Woke ไม่ชอบ แล้วเราก็ต้องแบน
แบนยกเลิกไป
แบน ไม่สนับสนุนแบนนี้ไม่สนับสนุนที่นี้ อะไรพวกนี้ประมาณนี้ที่บ้านเราก็เป็นเหมือนกันเอาจริง
แบบบอยคอตแบบไอ้ร้านนี้มันแบบสนับสนุนไอ้นี่มันไม่ชอบเราอย่าไปสนับสนุนมันนะ
เอาแล้วก็ อ่าแล้วก็แบนกันอะไรเงี้ยเขาบอกว่า The Rock บอกว่าเนี่ยการ culture แบบเนี้ยมันทำให้สร้างความแตกแยก อย่างมาก
อืม
แล้วเขารู้สึกแบบแย่เลยนะเขาบอกว่าเขารู้สึกแย่เลยตั้งแต่ที่เขาพูดไปรอบที่แล้วตอนนั้นเขาคิดว่ามันดีเป็นสิ่งที่ดีที่สุด
อ่า
แต่ว่าเขารู้แล้วตอนนี้แล้วว่ามันไม่ใช่
อ่าคิดผิดคนเราก็ผิดพลาดกันได้
อ่าคนเราก็ผิดพลาดกันได้มันไม่ใช่ ต้องก็ต้องไปตีความกันเอาเองนะครับว่าเขายังสนับสนุนไบเดนอยู่หรือเปล่า
อ่า
หรือว่าพี่แกจะเลี้ยวจากเดโมแครตไปริพับลิกันแล้วก็ไม่รู้
อ่าแต่ก็แกก็ออกมาบอกชัดเจนว่าจะไม่ประกาศว่าสนใคร
ไม่ประกาศแล้วว่าสนับสนุนใคร ก็ไบเดนก็ผมว่าก็งิดอยู่นิดนึงแหละ
เสียฐานเสียงสำคัญนะเนี่ย
ก็รอบที่แล้วเล่นพูดซะ แบบเล่นใหญ่เลยก็รอบที่แล้วเหมือนเก๊กหน้าแล้วบอกว่าคุณก็รู้นะครับถ้าผม go big อ่ะผมแบบว่าผม play big อยู่แล้วแบบถ้าผมเล่นใหญ่ผมเล่นใหญ่แน่
อ่า
แล้วก็ออกมาพูดเลยผมสนับสนุนไบเดน ประกาศต่อโลก
ตามสไตล์ The Rock นะ
รอบนี้แม่งมาเสียงอ่อยเลย เสียงอ่อยเลย เออ
แตกมาก่อนใช่ไหม
เออเสียงอ่อยเลยแล้วนั่นแหละครับมันก็เลยทำให้ผมนึกถึงหนังเรื่องนึงที่กำลังจะเข้าพรุ่งนี้
อืมสิบเอ็ดเมษายน
ใช่เรื่อง Civil War
อ่าเป็นหนังเกี่ยวกับสงครามการเมือง
ใช่แล้วค่ายขวัญใจผมอีกแล้ว เอ ทเวนตี้โฟร์
อ่าค่ายนี้แบบหนังคุณภาพเยอะมากนะฮะ
แล้วก็นี่ถือว่าเป็นใช่ไหมคุณต้นเป็นหนังที่ใช้ budget เยอะที่สุดของ
อ่าใช่ฮะก็คือหนังเรื่องนี้เป็นหนังที่ใช้ budget เยอะที่สุดของค่ายก็คือสูงถึงประมาณห้าสิบล้านนะ
ยังไม่ใกล้ She-Hulk เลยนะ
น้อยกว่า She-Hulk เยอะฮะ
เออ She-Hulk ยังสองร้อยยี่สิบห้านะ
แค่ห้าสิบล้านนะ
มันจะต้องเป็นหนังกระจอกแน่เลยว่ะใช้ทุนสร้างน้อยมาก
ลองลองไปย้อนดูอย่าง Midsommar เงี้ยทุนสร้างเขาแค่แปดล้านเองนะ
โอ้โหสุดยอดเลยค่ายนี้แม่งค่ายนี้แม่งของจริงว่ะ
แต่งานสร้างเขา ทำดีฮะ
เหมือนเรื่องอย่างเรื่องโปรดของผมอย่าง Talk to Me เงี้ย budget อยู่ที่ สี่จุดห้า ล้านเองนะ
ฮะ
แล้ว
มาก
ได้เงินมาเกือบร้อยล้านอยู่ที่เก้าสิบสองล้าน
กำไรเน้น
เน้นเน้นเนื้อเนื้ออีกไม่นานค่ายนี้ผมบอกเลยมันจะไม่ใช่ค่ายเล็กอีกต่อไป
ๆอ่าผมว่าโตโตแข่งสู้กับวอร์เนอร์ได้
เออค่ายนี้มันมาแรงมาก
เพราะว่าหนังเขามีแบบหลากแนวมากเลยนะทั้งแบบไซไฟทั้งหนังผีหนังดราม่ามีครบอ่ะ
เขาใช้ budget ได้คุ้มค่ามากจริงอ่ะกลับไปที่เรื่องเดิมหนังเรื่อง Civil War นะครับเป็นเรื่องที่เกี่ยวกับสงครามกลางเมืองของอเมริกา
อืม
โดยที่ตอนแรกผมไปอ่านมาว่าแบบไอ้เรื่องย่อของในเพจไทยอ่ะเขาว่ายังไงบ้างแม่งก๊อปกันมาหมดเลย
อ่าฮะ
เขียนเหมือนกันหมดทุกเว็บเลย
หายกันเลยนะ
เออผมก็เลยไปอ่านบทสัมภาษณ์ของผู้กำกับมาแทน
ฮะ
อ่าว่าแบบมันจะเป็นยังไง ผู้กำกับชื่อ
อเล็กกาแลนฮะ
อ่าอเล็กกาแลนที่ผมเห็นว่ากำกับเรื่องแบบ
Annihilation
อันไหนที่เห็นดังๆมีนี่นี่ twenty-eight Days Later
อ่าใช่ฮะแล้วก็ Ex Machina อย่างเงี้ยฮะ
เออต้องแบบลุ้นระทึกอยู่นะ
อ่าใช่ครับ
โดยที่ว่า เนี่ยผู้กำกับคนนี้เขาได้ให้สัมภาษณ์มาว่า สงครามกลางเมืองระหว่างฝั่งรัฐบาล กับฝั่งของเท็กซัสและแคลิฟอร์เนีย
ประชาชนเหรอประมาณนี้ว่าฝั่งประชาชนเหรอ
ไม่ไม่เชิงประชาชนคือเท็กซัสและแคลิฟอร์เนียมันเป็นรัฐใหญ่
อ่ะ
มากๆแต่ว่า แบบว่าเหมือนไม่พอใจรัฐบาลก็เลยจับมือกันและก็สู้กับรัฐบาลแต่เรื่องมันอยู่ที่ตรงนี้ครับคือ เท็กซัสเนี่ย
ฮะ
เขาเรียกว่าเป็นรัฐยืนหนึ่งของฝั่งรีพับลิกัน จะเห็นภาพก็ฝั่งโดนัลด์ทรัมป์แหละครับ เออส่วนแคลิฟอร์เนียเนี่ยแม่งเป็น main รัฐยืนหนึ่งเลยของฝั่งเดโมแครตของแบบฝั่งโจไบเดน
ก็เรียกได้ว่าแบบเป็นฝั่งที่แบบไม่ถูกกันมาก่อน
เออแต่ว่ามาจับมือกันรบกับรัฐบาล เขาพูดกลับมาพูดไว้อย่างนี้เลยนะครับว่าไอ้ประธานาธิบดีที่กำลังจะแบบว่ามาสู้กับทั้งสองฝั่งเนี่ย
ฮะ
คือประธานาธิบดีแบบสไตล์ฟาสซิสต์
อืมฟาสซิสต์ก็อ่าเกินแบบเชิงเชิงเผด็จการ
อ่าเชิงเชิงคลั่งชาติมาก
อ่า
แล้วก็แบบเห็นคนไม่เท่ากัน
ฮะ
เออแบบเป็นชนชั้นปกครองต้องได้ปกครองอะไรเงี้ย
อ่าแบบขวาจัดเลย
เออขวาจัดอนุรักษ์นิยมจัดจัดโหดโหดอะไรเงี้ยเออ โดยที่ว่าเขาให้ไอเดียของหนังเรื่องนี้ไว้ว่าเนี่ย สองรัฐเนี่ย
ฮะ
แม่งเป็นศัตรูกัน แต่มันก็แบบเรื่องของการเมืองเป็นศัตรูกันเรื่องการเมืองยังไม่เท่ากับมีมีปัญหาแบบว่าเจอกับประธานาธิบดีฟาสซิสต์เรื่องการเมืองและความขัดแย้งของพวกเขาเป็นเรื่องเล็กน้อยไปเลย
ลองไปเลยอย่างนี้นี่มันหนักกว่าเยอะต้องแบบ
ใช่ ไอ้นี่มันหนักกว่า
จับมือไปอ่ะเดี๋ยวพวกนี้ก่อนแล้วค่อยกลับมาตีกันต่อค่อยว่ากัน
เออ เออเดี๋ยวค่อยมาซัดกันเองทีหลังว่าใครจะเป็นอะไรเงี้ยต้องจัดการไอ้นี่ก่อนเออ โดยที่ผมไปอ่านรายละเอียดมานะครับเรื่อง Civil War เนี่ยเขาให้ประมาณว่ามันไม่ใช่หนังสงคราม คือปกติหลายคนคิดเห็นภาพอาจจะแบบไปเจอสงครามยิงกันตุ้มตามตุ้มตามแต่จะบอกว่า เอ ทเวนตี้โฟร์ มันไม่มีปัญญาทำเพราะว่า budget ไม่ถึง
มันเป็น อ่าครับจะทำขนาดนั้นไม่น่าไหว
<laughs> ไม่น่าไหวเขา
เต็มที่ก็คงเป็นม็อบอะฮะ
อ่าเขาเขาก็เลยให้ให้ให้สัมภาษณ์ไว้ว่ามันจะเป็นเชิงประมาณว่าเออสงครามเนี่ยเป็นแค่ prop หรือกิมมิคเฉยๆ แต่เรื่องหลักๆแล้วจะพาเราดำเนินตามไปกับนักข่าวคริสเตนดัส เมียสไปเดอร์แมนนั่นเองสุดน่ารักของเราอ่า
เวอร์ชันโทบี้นะ
โดยท่านโทบี้ใช่แล้ว พาเดินตามไปเห็นสถานการณ์เหตุการณ์ความโหดร้ายความรุนแรงต่างๆและก็ความกดดันภายในเขาเรียกว่าสงครามกลางเมือง
อืม
โดยที่มีเขาเรียกว่าสงครามอ่ะเป็นแค่ prop คือพูดง่ายก็คงมันจะไม่บุกกับบุกป่าเผากระท่อมกันเยอะแยะ
ฮะ
น่าจะเป็นแบบเนื้อเรื่องเดินตามแบบนักข่าว
อ่าไปสืบหาความจริง
เออไปตื่นเต้นหน่อยเขาบอกว่าตอนจบนี่พีคมากนั่งกันติดแบบว่าไม่ติดเบาะเลยนะ
ผมเห็นไอ้คำโปรโมทเขาบอกว่าแค่ห้านาทีแรกก็พีคแล้ว
เออผมว่าน่าน่าจะทำจังหวะจะโคนได้ดีผมเลยสงสัยไงว่าเอ้ยทุนมันน้อยขนาดนี้ทำสงครามมันจะมันเหรอวะแต่ว่าถ้าเกิดเขาสามารถทำจังหวะคือพูดง่ายๆไม่ต้องยิงกันพร่ำเพรื่อ
อ่า
แต่ยิงกันทีอ่ะ
ให้อิมแพคไปเลย
ต้องถึง
อ่า
ผมว่าเดี๋ยวต้องเป็นอย่างนั้นเดี๋ยวจะรอจ่อไปดูเลยสงกรานต์เนี่ย
อ่ะต้องรอดูครับ
อ่า รอดูนะครับโอเคมีข่าวไหนอีกครับต้น
ข่าวต่อมาฮะอันนี้มาแล้วครับตัวอย่างใหม่ของโจ๊กเกอร์สองฮะ
เห็นแล้ว
เรียกได้ว่าแบบเปลี่ยนแบบแนวทางหนังจากภาคแรกไปเลยนะฮะสำหรับผม
ก็ผมเห็นแล้วมันเป็นโจ๊กเกอร์โจ๊กเกอร์แลนด์ไปแล้วอ่ะ
อ่าเหมือนลาลาแลนด์เลยครับ feel แบบเอามาเป็น
เออ
musical แบบอย่างโจ๊กเกอร์ภาคแรกที่เราเห็นก็จะเป็นเหมือนแนวดราม่าอาชญากรรมตามติดแบบ
อืม psychological
อ่าสำรวจมุมมุมมืดภายในจิตใจของตัวละครโจ๊กเกอร์อะไรเงี้ยแต่ภาคสองอันนี้มาเขาก็เอานักแสดงอย่างเลดี้กาก้ามาเป็นฮาร์เลย์ควินที่จะแบบอ่ามาอยู่คู่กับโจ๊กเกอร์ที่แบบไปทำกิจการแบบก่อการร้ายด้วยกัน
อืม
อะไรจิตๆหลุดๆด้วยกัน
คู่ชั่ว
อ่าประมาณ
ก็มันก็ตามคอนเซปต์ของชื่อเรื่องป่ะชื่อเรื่องชื่อเรื่องภาคนี้มันชื่อโจ๊กเกอร์แล้วก็มีตามต่อว่าอะไรนะ
ภาษาฝรั่งเศสใช่ไหมฮะอ่านว่า
อืม
Folie à Deux นะ
Folie à Deux พวกผมก็ไปดูมาว่ามันแปลว่าอะไรนะนะมันแปลว่าเขาเรียกว่ามันเป็นอาการเกี่ยวกับการทางจิตอย่างหนึ่งเป็นที่หายากหน่อยโดยที่จะเป็นเขาเรียกว่าเป็นโรคผิดปกติทางเขาเรียกว่าความเชื่อความคิดหรือว่าเห็นภาพหลอนประสาทหลอนเลยแต่มันพิเศษตรงที่ว่าไอ้โรคเนี้ยมันเหมือนประมาณว่ามันมันจะแบบสืบทอดไปยังคนใกล้ตัวได้
อ่าเหมือนแบบต้องมาเป็นคู่คู่
เออมาแบบเหมือนประมาณว่าคู่รักกันอ่ะ
อ่า
เออพอพอมันอยู่ด้วยกันเยอะๆอะไรเงี้ย
ก็มีอาการ
ความประสาทหลอนความเชื่อมันก็แบบปนรวมกันแล้วก็มากมากถึงขนาดที่ว่าเห็นภาพหลอนร่วมกันก็ได้
ก็แบบเป็นธีมที่คุมเรื่องนี้ไว้
เออเป็นธีมของเรื่องเลย
อ่ามันก็เลยแบบทำออกมาเป็นแนว musical
ดูทรงแล้วแม่งเต้นกันทั้งเรื่อง
เพราะเต้นมันน่าจะออกมาทรง dark dark หรือว่าอาจจะเป็นแบบ musical ที่อ่าทำแบบ วิพากษ์วิจารณ์การเมืองหนักๆแบบเอ่อเลมิสลาฟอย่างเงี้ยฮะของฝรั่งเศสฮิวจ์แจ็คแมน
ก็อาจจะเป็นเป็นไปได้ว่าเพราะว่าเดิมทีแล้วหนังแนวนี้มันก็ค่อนข้างที่จะแบบวิพากษ์วิจารณ์การเมืองอยู่แล้วนะ
อืม ใช่
เออผมว่าแล้วยิ่งยุคสมัยนี้มันยุค Woke ด้วยมันก็เป็นไปได้สูงว่าเขาจะแบบเสียดสีเยอะๆหน่อย
อืม
เออดึงประเด็นลงมาเล่นเยอะๆดึงประเด็นความแตกต่างอะไรเงี้ย Woke กันให้แบบงดงามอาจจะเป็นหนัง
อ่า
Woke ที่ดีอีกเรื่องก็ได้นะเออ
อ่า
คืออาจจะเป็นขึ้นหิ้งอีกเรื่องก็ได้นะ
ต้องรอดูฮะ
อืม
และนี้ที่ผมสนใจมากคือ Lady Gaga อันนี้น่าจะเป็นงานแสดงเรื่องที่สามหรือเปล่าผมไม่ชัวร์ตรงนี้แต่แต่เรื่องก่อนๆที่ผมเคยดูเขามาผมรู้สึกว่าชอบการแสดงของ Lady Gaga มากเพราะรู้สึกว่าเล่นถึงมากอย่างงา A Star Is Born เนี้ยที่เขาเล่นคู่กับแบรดลีย์คูเปอร์อะ
อืม
ซึ่งผมดูจบแบบ แกทำผมร้องไห้ได้อะร้องไห้ได้ลงเลยอะเรื่องเนี้ย
แต่คุณต้นร้องไห้ง่ายอยู่แล้วนะความจริงอะ
ก็ไม่ง่ายขนาดนั้นนะแต่มันแค่น้ำตาซึมไงแต่เรื่องนี้แบบสะอื้นเลย
<laughs> ดูลุงบุญมีระลึกชาติก็ร้องไห้ไหมเหรอ
ไม่ร้องหรอกอันนั้นจะร้องเพราะว่าเมื่อไหร่จะจบ
<laughs>
เพราะนางก็แบบดูเป็นคนจิตๆอยู่แล้วอ่ะแล้วดราม่านางก็ได้ผมว่าน่าสนใจ
แล้วเรื่องนี้ทุนสร้างเท่าไหร่นะ
ทุนสร้างใช่ไหมฮะ
อืม
อ่าประมาณสองร้อยล้านฮะ
สองร้อยล้านก็เดี๋ยวนี้มันกลายเป็นมาตรฐานไปแล้วเหรอวะ
ผมว่าเออประมาณเลขสองร้อยนี่กำลังดีอ่ะ
เออเดี๋ยวนี้มันกลายเป็นมาตรฐาน
ก็ต้องรอดูกระแสตอบรับด้วย
แต่แต่หนังสองร้อยล้านนะมันทำกำไรยากนะเว้ย
อ่าเพราะว่าค่าโปรโมท
จริง ค่าโปรโมทอีกประมาณร้อยล้านนะเออเป็นสามร้อยถ้าอย่างนี้คือ
อ่า
ถ้าได้ต่ำกว่าหกร้อยล้านนี่คือขาดทุนนะ
อ่าฮะแต่แต่มันก็ยังอันนี้นะฮะมันก็ยังพอไว้ใจได้อยู่เพราะภาคแรกมันก็กวาดไปพันล้าน
เออ อืมก็ก็ต้องหวังพันล้านนะอะ
อ่า แต่ผมก็กลัวเหมือนกันนะมันก็มีตัวอย่างนะหนังภาคแรกที่เป็นพันล้านแล้วภาคต่อมาเจ๊งยับอ่ะ
นะเป็นเหลือเหลือแค่พันพันร้อย
ร้อยล้านอ่ะ
เออแต่พันล้านหรือพันร้อย
ก็เราดูว่าทางดีซีจะตามมาเวลไปหรือเปล่า
แต่ความจริงแล้วผมส่วนตัวนะผมไม่ค่อยชอบหนังแนวแบบลาลาแลนเท่าไหร่ผมไม่ค่อยซื้อเขาเรียกว่า
เพราะไอการถ่ายทอดแนวนี้
เออ เออการถ่ายทอดแนวแบบ musical
ฮะ
ผมรู้สึกว่ามันโดดทำให้ความรู้สึกผมโดดออกไปจากโลกความจริงเยอะมากๆแต่แต่ไม่ได้หมายความว่าดูไม่ได้นะลาลาแลนก็เป็นหนังที่ดี
อ่า
ดูแล้วสนุกแต่แค่ไม่ค่อยชอบนำแบบแนวนำเสนอแบบนี้ ผมก็เลยแอบผิดหวังนิดนึงเหมือนกัน
อ่า
เพราะว่าโจ๊กเกอร์ผมชอบภาคแรกมากรู้สึกนำเสนอแบบ
อ่ามัน
ลึกถึงอารมณ์
ตึงดี
ลึกถึงอารมณ์แล้วพอมันเป็น musical ก็หวาดเสียวเลย
เปลี่ยนแนวเพราะว่าผมว่ามันก็ยากอยู่นะครับเพราะว่าแบบภาคแรกมันขึ้นหิ้งไปแล้วอ่ะแล้วภาคสองจะทำยังไงให้มันแบบมีเอกลักษณ์ออกมาแล้วมันจะดีสู้กับภาคแรกได้
โอ้ อ่า แล้วแม่งยิ่งมีสองคนนะ
อืม
มาแบบมาเต้นเต้นร้องร้องนะกลัวแม่งจะหลุดอ่ะ
อ่ากลัวจะหลุด
กลัวแบบทำทำอยู่เลยไอ้เชี่ยอะไรวะเนี่ย
แต่ถ้าถ้าว่าผมว่าถ้ามันออกมาดีนี่ก็ชิงออสการ์
อ่าถ้าออกมาดีก็น่าสนใจถ้าออกมาดีแต่ก็ว่ามันนำเสนอยากอยู่แบบเออนำเสนอยากอยู่
อ่าฮะ ก็ต้อง
แต่ต้องลองดูต้องลองดูต้อง
มาน่าจะมาช่วงตุลาเนี่ยฮะ
อืมก็ต้องลองดูต้องใช้เวลาหน่อยแล้วมีข่าวเรื่องไหนครับคุณต้น
ข่าวต่อมาครับอ่าอ่าจำซีรีส์ของ Netflix นะฮะอย่างเรื่อง The Last Airbender ฮะ
Airbending ดีอยู่ดีดี
ครับ ก็คือล่าสุดเขาประกาศเปลี่ยนตัว showrunner นะฮะ
ทำไม
เพราะว่าคนเดิมอ่าคนเก่าที่คุมซีซั่นหนึ่งตอนนี้หนีไปคุมอ่า Percy Jackson นะ
โอ้ยมึงนี่นะของดีๆไม่ชอบ ไอ้พวกโง่เอาของดีๆมาให้ไม่รู้จักเอาเสียงนักข้อแม่งมา
<laughs> อยู่ๆก็ไปคุม Percy แล้วก็
คุมทำเหี้ยเพอร์ซี่
ให้แบบโปรดิวเซอร์ร่วมคนอื่นที่แบบทำด้วยกันมาคุม
ซีรีส์แม่งจะสนุกกี่โมง ผมเนี่ยชอบเพอร์ซี่มากมีหนังสือแม่งทุกเล่ม จนภาคใหม่เขียนมาก็ยังซื้ออยู่
ฮะ
เออทั้งภาษาไทยทั้งภาษาอังกฤษ
เพอร์ซี่
เจอแอนนาเบธผิวดำเข้าไป
นะ ผมผม
ร้องเลยกูแถมแม่งเล่าแม่งเล่าเรื่องแบบ
ลบความจ
slow burn โคตรๆอ่ะเหมือนเขาปรับมาจากหนังสือไม่ค่อยดีเว้ยเขามาจากหนังสือแบบคือเอาตัวแค่ตัวละครนั้นก็ไม่ดีแล้ว
ำฮะ
เออปรับจากหนังสือก็ไม่ค่อยดีเหมือนแบบเอามาเป็นฉากต่อฉาก
อืม
impact ไม่มีแบบคือปกติแล้วน่าจะรู้ว่านิยายหรืออะไรพวกเนี้ยเวลามันเอามาทำภาพยนตร์อ่ะมันต้องปรับเยอะ เพราะนิยายมันบรรยายให้คนเห็นภาพคนจะได้จินตนาการ เออแต่อันนี้มันเหมือนแบบแม่งมาเป็น dialogue dialogue เลยแล้วก็ ไม่มีอะไรอ่ะคือเหมือนดึงมาจากนิยายทั้งเล่ม เออแล้วมันก็เลยทำให้เรื่องดูช้าเอื่อย
ครับ พยายามโฟกัสจะเอาจากนิยายมากเกินไปหรือเปล่าแบบโฟกัสการเล่าเรื่อง
จะสนุก สนุกกี่โมงครับพี่
เพราะว่าผมจำได้ว่าไอ้เรื่องเนี้ยตอนตอนมันจะมาใหม่ๆในกระแสมันแรงแรงแต่พอฉายปุ๊บกระแสหายปั๊บ
กระแสที่มันแรงเพราะกระแสดราม่าหรือเปล่า
นั่นน่ะสิฮะ
เออพอหนังฉายปุ๊บหายจริง
แต่ตอนนี้เงียบเงียบแบบเงียบกริบไม่มีใครพูดถึงเลย
ใครจะไปพูดมันจะทำซีซั่นสองอีกผมยังขี้เกียจตามข่าวครับคิดดูเป็นแฟนนะยังขี้เกียจตามข่าวคิดดู
ฮะ ก็นี่ไงได้จากไอ้ The Last Airbender ไงไปคุมซีซั่นสองพอดีเลย
ปวดหัวเลย มีดีอยู่แล้วแต่ว่าอาจจะเป็นไม่ได้เพราะ Last Airbender ภาคสองอะธีมเรื่องอะมันเปลี่ยนจากภาคแรกไปเยอะ
อ่า
ภาคสองของ Last Airbender ซีซั่นสองอะนะในการ์ตูนมันเป็นเชิงไล่ล่ากัน
อ่าจะเริ่มเข้าสู่เรื่องเข้มข้นแล้ว
เออไล่ล่ากันอสุล่าแม่งวิ่งไล่กันทั้งเรื่องเออเจอท็อปอย่างเงี้ยตัวเก่งๆแม่งแบบ ซีซั่นสองผมบอกเลยหนุกกว่าซีซั่นแรกมาก
ฮะ
เออต้องรอดู อาจจะดีแล้วล่ะที่เปลี่ยนถ้าเขา
อ่า
ถ้าเขาอยากจะไปทำเรื่องอย่างนั้นก็ปล่อยเขาไป
อ่า
ปล่อยเขา
ทำทางของเขาไปทางใครทางมันไป
เออทางเขาทางมันมา โอ้ยเดี๋ยวรอไอ้เพอร์ซี่แจ็คสันนะเดี๋ยวรอลูกซุด ลูกแฮเดนะมึงบอกเลยเดี๋ยวรอ cast ก่อนปั่นชัวร์
อีกทีมาน่าจะมาแน่
เออเพราะเดี๋ยวสองก็ต้องมีลูกซุดมาละ
ฮะ
มาตอนท้าย
โอเคครับไปที่ข่าวต่อไปกันเลยดีกว่าฮะ ก็คือข่าวต่อมาฮะโปรดิวเซอร์ของละครเวที Romeo and Juliet ของทอมฮอลแลนด์นะได้ออกมาแบบตอบโต้เสียงวิจารณ์ของคนแล้วแล้วก็บอกว่าไอ้คนดูพวกนี้มันเหยียดผิวนักแสดงกันอะไรประมาณนี้ฮะ
คือผมมองได้สองประเด็นนะคือมันก็มันก็ในละครเวทีอย่างเงี้ยมันจะ cast คนแบบนี้มา cast น้องเขามาเงี้ยมันก็ไม่ได้ผิดมากมายเพราะละครเวทีมันเป็น performance แบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์
ใช่
เออมันก็บางทีอาจจะมันเหมาะจริงๆก็ได้
อืม
เออแล้วก็มันไม่ต้องซูมหน้าขนาดนั้นอยู่แล้วอะไรเงี้ยเออแต่ว่าความจริงมองอีกอย่างก็ได้เหมือนกันว่าคือเขาเลือกมาคิดว่าจะไม่โดนด่า
อ่ามันมันต้องมีโดนอยู่แล้วแหละ
เหมือนเลือกมาล่อเป้าอ่ะ
ใช่ใช่อันนี้ผมว่าน่าคิดมากเลย
เออ คือถ้ามันจะเหมาะจริงงั้นก็ต้องหมายความว่าในทั้งวงการเนี่ย มันไม่มีคนที่
ไม่สามารถเล่นบท
เล่นบทนี้ได้แล้วอย่างนั้นเหรอคือคือจะบอกว่าเลือกมาโดยที่ไม่มีเขาเรียกว่า
นี้ได้แล้ว
agenda เลยแม้แต่นิดเดียวอย่างนั้นเหรอ
ใช่เพราะว่าจะบอกว่าต้องการผิวสีมันก็ยังมีผิวสีให้เลือก
เพราะว่าความจริงเรื่องพวกนี้มันไม่ make sense นะเว้ยทั้งการที่ cast หนังหรือว่า cast อะไรพวกนี้อย่างหนึ่งถ้างั้นตอนที่ประกาศรับนักแสดงประกาศว่าอะไร
ฮะเราก็ต้องมี casting call ต้องมีคุณสมบัตินักแสดงว่าต้องมีรูปลักษณะประมาณนี้
เออ เออ
แล้วก็จะอาจจะต้องมีบทคร่าวๆจะต้องเล่นในประมาณ
เออไม่งั้นประกาศไม่งั้นประกาศว่าอะไรเพศหญิงสิบแปดถึงยี่สิบห้าแค่นั้นเหรอวะ
อะไร อ่า เออไม่ใช่อ่ะ
เออ
อ่ะมันก็แบบแบบรับสมัครงานเลยอ่ะที่ต้องมี description อธิบายครบ
ถ้างั้นมึงประกาศแค่นี้เลยเหรอ
อืม
เออ แล้วบอกอ่าต้องมีประสบการณ์นู่นนี่นั่นแค่นั้นคือพอแล้ว แล้วน้องเขาประสบการณ์ก็ไม่ได้เยอะถูกปะ
อ่าก็
เออผมไปดูประวัติมาน้องเขาประสบการณ์ไม่ได้เยอะก็บอกแล้วว่าเรื่องนี้ก็นานาจิตตังอะนะ
อืมมันมันคิดได้สองทางอะฮะ
อยู่ที่อเมริกาใครอยากไปดูก็ไปดูได้นะครับ
ครับผมแล้วก็ข่าวต่อมาครับอ่าเขาบอกมาว่า MCU อาจได้ Iron Man ของ อาร์ ดี เจ กลับมาฮะ
เออก็ต้องยอมรับว่า กลับมาก็คง ก็ดีแหละสำหรับผมผมไม่อยากให้กลับมาแล้วนะ เออแต่ว่ากลับมามันก็คงดีแหละ แต่มันได้ตำนานกลับมาแต่กลับมาก็คงไม่ใช่บทหลักแล้วล่ะก็คงเป็นแบบอยู่ในมิติ
อ่าอีกจักรวาลหนึ่ง multiverse หนึ่ง
เออแล้วแล้วก็มันเป็นตัวแบบตัวเสริมๆนิดหน่อยนิดหน่อยอย่างเงี้ย
อ่า
อืม ผมว่าก็คงคงมาแหละถ้าพูดมาอย่างเงี้ยคงคงมาแหละคงมาโผล่อีก
เจอมาสักขนาดนี้
เออคงโผล่มาอีกแหละคงไป เออมาเวลคงไปกราบตีนแล้วอ่ะแบบมาเถอะพี่
ช่วยหน่อยจักรวาลกำลังแย่
ช่วยสนับสนุนหน่อยนะคะอย่างนี้เลย แล้วก็เออเออก็ได้ก็ได้ก็ได้ลูกหัวหนูไปมิกกี้เมาส์ไปสองทีมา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 ก็ได้มาก็ได้มึงอย่า woke ให้มากนะอย่า woke ให้มากนะมาก็ได้อะไรอย่างเงี้ยนะโอเคครับแล้วทีนี้ขอ พูดถึงหน่อยว่าหนังที่เข้าช่วงนี้ ใน Netflix เพิ่งมีธี่หยด
อ่าหนังสยองขวัญที่ทำรายได้ถล่มทลายของไทย
เพิ่งเข้าเมื่อวานเลยเป็นหนังผีแบบแนวมันๆเออ
อ่าคนคนยิงผีอ่ะคนสู้กับผีเลย
มัน คนยิงผีเออแล้วเนื้อเรื่องค่อนข้างที่จะแตกต่างกับเขาเรียกว่าหนังหนังไทยของเราอะนะ
ใช่
ผีไทย แต่ถามว่าดีขนาดน่ากลัวขนาดนั้นไหมก็ก็ไม่ขนาดนั้นแต่บอกได้เลยว่ามัน
อ่ะมันครบรสอะผมรู้สึก
ความบันเทิงเนี่ยแน่นอน
ใช่ครับเหมือนผู้กำกับเขาได้อ่าแรงบันดาลใจมาจาก Evil Dead ด้วย
อ่า Evil Dead
ใครชอบอะไรสไตล์แนวนี้ก็ลองดูกันได้ถ้าใครยังไม่ได้ดูนะ
ดี ดีนะแม่งไม่ตัดมือพระเอกเอาเลื่อย
โอ้โหถ้ามีนี่ผมหากรี๊ดเลยนะครับ
เอ้ยกรี๊ดเลย
ก็เดี๋ยวรอดูฮะอ่าเขาบอกว่าไอ้ภาคสองจะมาตุลานี้
เออเดี๋ยวรอดูภาคสองก็ต้องไปดูภาคแรกก่อน
อ่า
แนะนำให้ดูแนะนำให้ดูถือว่าเป็นหนังผีที่โอเคเลยสำหรับบ้านเรานะใช่ดีเรื่องหนึ่งเลย
แล้วก็ต่อมาก็จะมีหนังอีกเอ้ยเป็นซีรีส์อีกอย่างหนึ่งที่กำลังจะเข้าพรุ่งนี้เหมือนกันนะอย่าง
อ่ะ
Fallout ฮะ
Fallout ก็เอามาจากเกม
อ่าใช่ครับเป็นเกมของค่าย Bethesda
ใช่เรื่องย่อก็แบบว่ามาว่าโลกหลังเขาเรียกว่า nuclear air ก็คือ มันรบกันนั่นแหละโลกระเบิดแหลกสลายแล้ว
อ่า เอานิวเคลียร์แบบสารกัมมันตรังสีเต็มโลกอ่ะ
เออ มนุษย์ก็เลยต้องแอบลงไปใต้ดินอยู่ใน vault ที่เขาเรียกว่าแบบเหมือนหลุมหลบภัยแล้วก็ใช้ชีวิตอยู่ข้างใต้กัน
รอเวลาให้เหมือนสารมัน
เออส่วนข้างบนเนี่ย
กระจาย
ก็จะมีพวกแบบสิ่งมีชีวิตกลายพันธุ์
อ่าฮะ
เอ่ออะไรพวกนี้มีสัตว์ประหลาดอะไรเงี้ย แล้วก็แบบโลกมันก็จะ setting โดยแบบมีองค์กรใส่ชุดเกราะ
อ่ามันก็จะเหมือนแบ่งคนเป็นเผ่าๆเหล่าๆกันสี่กลุ่มหรือสักอย่าง
เออต้องต้องลองดูเขาบอกว่าน่าสนใจอยู่น่าสนใจ
มีเดนเมนอะไรสักอย่าง อ่าใช่ฮะแล้วก็เนื้อเรื่องนี่เขาบอกว่าอาจจะมีแบบความมาจากเกมด้วยแบบเขาบอกว่ามันอาจจะคือแบบเนื้อเรื่องประมาณแบบ Fallout ห้าไกลๆเลย
อ่ายิ่งน่าสนใจครับพี่ใหญ่
อ่าฮะ
หวังว่าจากเกมจะดีนะ
อ่าก็ต้องรอดูอ่ะผมขอให้มันได้ออกมาประมาณ
ลองลอง
The Last of Us อ่ะจะจะดี
เออ The Last Eye ก็ดีเราต้องถ้างั้นเราต้องแบบเล่าเนื้อเรื่องดีๆหน่อย
มาก
อินกับบทให้มันเยอะๆหน่อย
ฮะ
แล้วก็เคารพต้นฉบับให้มันเยอะๆหน่อย
อ่านี่ที่ไปดูมาเขาบอกว่าซีซั่นแรกมันจะดูเป็นการปูเนื้อหามากกว่าก็เลยแบบแอบเก่งๆอยู่เพราะว่า Fallout มันก็แบ่งเป็นหลายฝ่ายอยู่เหมือนกันอ่ะ
ต้องลองดูต้องลองดูผมว่าต้องลองดูโอเคครับวันนี้ก็ประมาณนี้
ครับผม
มีข่าวมาเล่าให้ฟังประมาณนี้ เยอะแล้วเนี่ยหลายข่าวจัดเลย
วันนี้ข่าวเยอะมากครับช่วงนี้
ช่วงนี้ ข่าวเยอะมากโอเคครับ
แล้วก็ตอนนี้ช่องเรามี Super Thanks แล้วนะครับ ถ้าหากเพื่อนๆอยากเป็นกำลังใจให้กับเราก็สามารถกดให้เราได้นะครับ แล้วก็ถ้าเราพูดอะไรผิดพลาดไปตรงไหนก็ขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะฮะ
ครับ ยังไงวันนี้ก็ประมาณนี้ครับ มีความเห็นยังไงสามารถโพสต์ไว้ในคอมเมนต์ได้ จะไปอ่านไปตอบทุกคลิปเลย ช่วงนี้เมนเยอะไปหน่อยเลยอาจจะช้านิดนึงนะ โอเคครับ ไว้เจอกันใหม่รอบหน้า สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
อยากไปดูรอบสื่อ Civil War เว้ย
<laughs>